ครับ
โอ้ยเฮียแล้ว
เองครับ
ผีอะไรครับผม
ไม่รู้ แต่ปั่นระเบิดไปหนึ่งทีรีบกดอะ
อย่าเลยครับ
ไมเคิลไมเยอร์ครับผม บอก
เจอปะ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับผม <laughs> ลงหน้าต่างแล้วกูบ๊ายบาย
เก็บสปรินไว้เจอไมเคิลอะ
ลาก่อน
เออ ไหน
ผมบอกเลยครับว่าไมเคิลไมเยอร์
อ้าวเฮียมองเห็นอีกไอสัตว์เอ้ย
ไปไปไปแอบแอบแอบ
ไอสัตว์เอ
ทำตัวให้มันน่ารักน่ารักมันได้ไม่ทำเรา
้ย ลาก่อน
เฮ้ย รอดเดี๋ยวของจอน โดนแถวไหนวะเนี่ย
ผมอยากจะบอกว่าผมยอมมาแค่สาม
มองไม่เห็นมองไม่เห็นไอสัตว์มองไม่เห็นดิ ไปแล้วกู
เฮ้ย ฮิวฮิวเสร็จว่ะ
ไปแล้ว
ยันฮิวเสร็จเลยว่ะ ไม่ธรรมดาว่ะ
หิวเสร็จดิ กล่องพยาบาล
อ๋อ
สุดล้ำ
เฮ้ย มาปั่นแล้วมาปั่นแล้ว
Let's go baby ซองซองซองเอาว่ะ
วาง
เอ้ยวางว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ เดินเดิน เดินส่องมันดูอยู่มันดูอยู่ มันดูอยู่มันดูมันดูมันดูอยู่
โอเคผมมาฮิว โอเคโอเค
เดี๋ยวผมบอกไปก็ปล่อยเลยนะไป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 
ไปเลยไปเลยเต็มที่เต็มที่แม่โดนไฟส่องหน้าหน่อยทำเป็นโมโหวางตัวไอ้บ้า
มองไม่เห็นว่ะ ควายเอ้ย
โดนไฟส่องนี่หน่อยทำเป็นโมโห
โอ้ มันเอาเพื่อนว่ะ บุญคุณต้องทดแทนมีแค้นต้องชำระว่ะหวังว่าเพื่อนคงจะมีอะดรีนาลีนนะเว้ย
เหี้ยแล้วอยู่ไกลด้วย
มีว่ะ <laughs> เพื่อนมีอะดรีนาลีนเว้ย วิ่งแล้วเว้ยสัตว์ <laughs> ไปแล้วกู
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดแล้ว เพื่อนแม่งลุกเลยอ่ะ <laughs> โอ้ท่า
เปิดประตูด่วนๆครับ
มองมองอยู่ มองมองอยู่หมอบหมอบอยู่นี่ลุกเลยครับตรึด วิ่งปลอวิ่งปลอเขาเรียกว่าวิ่งปลอ
ถือว่าดวงดีมาก ไปฉายขยายส่วน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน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 
วิ่งมาวิ่งมา มันอยู่ประตูผมมันอยู่ประตูผมมันอยู่ประตูผม
เออไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย
รอดกันหมดแล้ว
จะคานออกแล้วชิบหายเอ้าออกแล้วเว้ยกูรอดแล้วเอ้าเอาทำไมกูโดนอุ้มเฮ้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้มไปอุ้มไป
ชิบหาย แล้วดิ้นไม่ได้ด้วย เอ้าผมรอดแล้วนะเว้ย
รอดแล้วรอดแล้วนั่นมันรอดแล้วไอ้ได้แต้มแล้วอ่ะ
อ้าวรอดแล้วโอเครอดแล้วว่ะ
ตายตายก็ได้แต้มออกไปออกไปออกไป
แม่งเอ้ยตกใจหมด
เฮ้ยใครมาวะโอ้ยอุปกรณ์เต็ม
โอ้ต้องแต่งว่ะไอติมว่ะ
ผีไอติมมา
ไอติมวอลมาแล้ว
อยู่กับ
นะครับ
จ้ามาเลยอร่อยกัน
คุณเนี่ย
มาทางกูแน่เลยจ็อกเกอร์ใช่ไหม ซ้ายขวา
เกมนี้ผมจะไม่โดนฟันเลย
วิ่งสวน อุ้ย อ้ออ้อ
เฮ้ยใครโดนผีวะโดนไหนวะเนี่ย เฮ้ยหนีไปหนีไปไกลหนีไปไกล
หาย
ระวังเดินเลท ระวัง
อ้า โจ๊กเกอร์ช่วยผมด้วยผมกินกล้วยอยู่บนหลังคา
ดิ้นไปดิ้นไปดิ้นไป
ตกลงมาทายาหมองยี่สิบของไอ้ลุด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  ว้ายควาย
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
Let's go baby อ่าถอยถอยถอย
ผีมาดิ
ผมเล่นเดอะบล็อก ผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ผมจะไม่วิ่งไปปั่นเพื่อน
อยู่ไหน ไปกลับมากลับมา ไปไปวิ่งไปเลย
ช่วยผมทีช่วยผมที ช่วยผมที
เออใครล่าผี
เอ้ยแม่งเอ้ยเข้าตู้ไม่ทัน โดนหัวซะก่อน มันหาคุณแล้วใช่ไหม แล้วก็มาอุ้มกูนี่ไงเสาอยู่ตรงหน้าไอ้ยาเชยเชยเชยโอ้เรียบร้อย ไอ้กู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณทีมงานคุณภาพขอบคุณทีมงาน ตายเร็วขึ้นกูตายเร็วขึ้นแน่นอน กูตายเร็วขึ้นแน่นอนรู้งี้เอาเมกโทมัสมาดีกว่า
มันไม่
อ๋อ
โดนมองแล้วว่ะ
ผีอยู่ไหนวะ
ไมเคิลเหรอครับ
ไมเคิลอยู่กับผม
นี่ไงล่ะ
โอ้โหแม่งมองเห็นด้วย ใครอยู่แถวนี้ครับ
อยู่ไหนอะ
เนี่ยใครที่ปั่นแตกเนี่ย ถอยเลยถอยเลย ถอยเลย
เอ้า อะไรวะ
คุณอยู่ไหนกัน
แสดงว่าผมลากผีมาให้คุณใช่ไหมเมื่อกี้
บล็อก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 
ไอ้ไม่รักเพื่อน มึงยังปั่นอยู่อีกไอ้ห่า เฮ้ย โดนอีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้มันกดไม่ติดอ่ะ
ไปช่วยเพื่อนดิพ่อ ไปช่วยเพื่อนมึงเห็นไหมนั่นน่ะโอ้ยเหี้ย แต่เพื่อนโดนอยู่แม่งวิ่งปั่น
ต้องบล็อกต้องบล็อก
เอ้า ไอ้สัตว์ให้ไปช่วยวิ่งไปปั่นโอ้โหสุดยอดไปเลย
ไม่เฝ้านะครับ
เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนนะ
ไปเลยไกล
เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวผมรอบล็อก
เอา
อีกชั้นหนึ่ง
ไปไป
วิ่งไปวิ่งมาเพื่อน
ไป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 แยกแยกโอ้โห เอากูอ่ะ
โอ้ย
ไอ้เอ้
ไอ้เหี้ยไม่มีไม้
ย โอเคโอเคโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
แต่จอนเดินออกซ้ายแล้ววะ
อยู่ข้างล่างแล้วไม่อยู่ข้างบน
เอาเหรอ
ไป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 ก่อนไปก่อน
เอ้าอยู่นี่เหรอ <laughs> ไม่เห็น
ร้อยมันมันโดนผมวิ่งบนหลบไง
หายเอ้ย
เดี๋ยวผมลงไปบล็อก
เฮ้ยไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นี่หว่าเออลงไปเลยลงไปเลย
เฮ้ยเฮีย
เอ้านอนแล้ว มันทำอะไรมันทำอะไร
หิวผมเลยหิวผมเลยมาหิวผมเลยเร็วเร็วเร็ว
อยู่เลยอยู่เลย
หลุดแล้วกูโดนต่อนี่ไง
เพื่อนทำไร มันขั้นหนึ่งเหรอ
เอ้า
มีหัวใจมาอีกแล้วว่ะ
ห้องวีอยู่ไหนวะ
ห้องวีอยู่ข้างล่าง
มันเอ้ยมันลงล่าง
เอ้าเหรอ
ว้าวไอ้ตัวหมา
มันอยู่ไหนเอ้าตัวอยู่ไหน แล้วหนึ่งว่าหนึ่งยื้อชีวิตก่อน
ไอ้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องช่วยแล้วไม่ต้องช่วยแล้วไปเลยเดี๋ยวผมปล่อยมือ ไปปั่นเลยไปปั่นเลย
อย่าอย่าปล่อยดิ
เฝ้าขนาดนี้เอากลับบ้านเถอะ ดงไหนวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ข้างบนข้างบน
โอ้โห
ถ้าโดนข้างบนเราจะอยู่ข้างล่าง
โดนแล้วว่ะ ไปบล็อกไว้บล็อกไว้
โดนข้างบนเราจะอยู่ข้างล่าง ถ้าโดนข้างบนเราจะอยู่ข้างล่างถ้าโดนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อาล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 าอาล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 าโล
ไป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 ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
เฮ้ยคุณไม่บล็อกไว้อะเมื่อกี้ผมอุตส่าห์ล่อไว้
ไอชามัน
เออ
ไอชามันอึดอยู่
มาเดี๋ยวผมล่อผีตัวนี้เอง
มันถึกอยู่มันถึกอยู่
ดูจุดจุกก่อน
ชามันถึกอยู่
ดูจุดจุก
<laughs> คุณแบนมันมาแล้ว มันมาแล้วคุณแบน
มากูเดี๋ยวมามากูเดี๋ยวมา
นี่ตรงไหนกันวะ
เฮ้ยมันไม่มันไม่เฝ้าอ่ะ
โอเคไม่เฝ้าผมช่วยเลย
อาลาลาลา
ไปช่วยเลยไป
อาลาลาโลอาลาลาโลดอนดีดอมดอมดอม
มันดูดนะแล้วมันดูดนะ
นะดูนะ โอ้ผีอย่างนี้ แม่งเอ้ย ไม่มีไม้ไม่ได้แดกหรอก
หนึ่งสตันไปดิ
สตาร์ท
เออต้องอย่างนี้
สวนดิ ชาวสวนยางดิสัตว์
ต้องมองไม่สวน
เจอชาวสวนยางอย่างกูดิ
มันงั่งจริงๆ
บัฟฟาโลโอโจด้วย
เออบัฟฟาโลโจเจอชาวสวนยางไปดิ
เจ็ดสิบแล้วเหรอ
เจ็ดสิบเปิดแล้ว
โอเค
standby แม่งเลย
เออ standby เหมือนกัน
เอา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 
ทำไมเพื่อนเจอเหรอ
ใช่เพื่อนเจอผี
หายเอ้ยเครื่องนึงอยู่ไหนวะ
ผีอยู่แถวนี้ นั่นแหละบ้านเล็ก
หายเอ้ยอ๋ออ๋อเห็นแล้ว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 
ผมปั่นอยู่ไปครึ่งทางแล้ว เจอหลุมด้วย
ชาวสวนยางไปดิ
ผีตัวนี้แม่งฉลาดว่ะ
ชาวสวนยางว่ะ ชาวสวนยางว่ะไอ้หำเออผมเจอเครื่องที่ที่มันปั่นค้างไว้แล้วคุณแมนอยู่ประตูเปล่า
เอ้า
ผมปั่นมาอยู่อ่ะ
ผมจะเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเปิดเสร็จแล้วกดเลยเสร็จแล้วเสร็จเลย ผมก็จะเสร็จแล้ว
คุณแมนอยู่ประตูเลย
เออ มันได้สองเครื่องเลยถ้าปั่นอ่ะถ้าปั่นอยู่อ่ะ
วู้ฮู
โอเค้ผมไปประตูฝั่งบ้านใหญ่อ่ะ ผมเจอหลุมแล้วอ่ะ
โอเค ผมประตูใกล้
อ๋อประตูนู้นน่ะ
ไอ้ผีมาว่ะไปประตูนู้นดีกว่าเอ้ยตัวนี้
เห็นผีข้างหลังไหม
มาดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ้ยมันมันจับเพื่อน
ไอ้นั่นปล่อยตายนะกูไม่สนใจแม่งอ่า
แล้วขออยู่ตรงนี้ด้วย
ชี้ไปช่วยเพื่อนแม่งวิ่งไปปั่นต่อ
เปิดไปเปิดไป
เฮ้ยมันหาผมว่ะ
เร็ว
คุณปั่นคุณ
เปิดเสร็จแล้วเปิดเสร็จแล้ว เปิดเสร็จแล้วเปิดเสร็จแล้ว
มันฟันข้ามมาได้นะ
ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้โหเฮ้ยลุงจอน
ฮะ
วิ่งมาวิ่งมาผ่านไม้ผ่านไม้วิ่งมาผ่านไม้ลูก วิ่งมาผ่านไม้นี้ ติดไม้ไปเลย สวยพันหนึ่ง อย่าวิ่งอย่างนั้น ไอ้เหี้ยไอ้โง่
<laughs>
โง่ชิบหาย
ผีแม่งโง่
วิ่งออกไปวิ่งออกไปวิ่งออกไป
สะใจเว้ย แล้วทำไมคุณไม่ออกอ่ะ
ไว้ผมมีหลุม
อ๋อโอเคโอเคผมออกแล้วทั้งนั้นผมลืมผมลืม
เมื่อกี้มันเห็นหลุมนั้นอะ
รอดเว้ย
เจอนักแชมป์ในตำนาน ชื่อใหญ่
ผมว่าดูให้ผีแล้ว
ชาวสวนยางไอ้สัตว์
เพื่อนปั่นด้วยปั่นเนี่ย
วิ่งเว้ย อ่า โดนไปหนึ่งดอกแล้วบอกว่าโชคดี แก๊งไปดิ
ไปไป มันวิ่งเผื่อระยะตลอดอ่ะ โอนว่ะจอนอย่างงี้ เรียบร้อย เฮ้ยรีบออกมา
<laughs> รีบรีบเกิน
ดีกว่า
ไม่น่ารีบเลย
ใหญ่ถึงไม่เข็นค่าเมื่อไม่ใยดี